สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เย็นนี้ก็มาเข้าครัวครับเนี่ย ได้ปูนามา ผมก็จะอ่อมกินแลงครับเนี่ยอ่อมแบบ น้อยๆเอาเจาะแค้นๆครับเนี่ยปูผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย แช่น้ำส้มสายชู ทิ้งไว้แล้วครับเนี่ย แล้วก็นำขึ้นมาล้าง ต่อไปก็จะแกะกระดองออกจากตัวครับเนี่ย นี่ครับแกะ กระดองออกจากตัวปูเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ครับเนี่ย ปูหน้านี้มันมากครับเนี่ยมันเต็มเต็มกระดองเลยครับเนี่ย ถ้าเอาไปย่างเตาถ่านย่างไฟเนี่ยหอมอร่อยครับเนี่ยน้ำปลาหยอดใส่ข้าวเหนียวจิ้ม โอ้อร่อยมากเลยครับเนี่ย นำปูที่แกะแล้วมาใส่ครกตำนะครับเนี่ย แกะตรงไอ้ ตรงอะไรล่ะครับตรงไอ้ตรงข้างหน้ามันออกเนี่ย แล้วก็ตรง เปลือก ตรงใต้ท้องมันออกเลยครับเนี่ย นี่ก็ตำเลยครับเนี่ย แต่ถ้าใคร สะดวกจะใช้เครื่องปั่นก็ปั่นได้นะครับแล้วแต่ครับนะ การทำอาหารมันมีวิธีพลิกแพลงหลายอย่างครับ ตำไปเรื่อยๆครับนี่ครับจนแหลกละเอียดครับ ตำไปเรื่อยๆครับจนแหลกละเอียดครับเนี่ย แต่ถ้า ปั่นได้ก็ดีครับนะจะไม่เหนื่อยเราครับแต่ถ้าใคร สะดวกตำก็ตำไปครับ อืมพอแล้วครับละเอียดแล้วครับ เราก็เอาน้ำเปล่าใส่เข้าไปครับเนี่ยใส่ในครก ใส่ใน ปูที่เราตำครับ คนๆสักหน่อยนะครับ ก็คือละลายเนื้อปูนะครับ ละลายเนื้อปูให้เข้ากับน้ำครับ จากนั้นเราก็กรองเอาน้ำเนื้อปูใส่หม้อครับนะ เห็นไหมครับนะ ก็ เทลงเลยครับ ละลายเอา เนื้อปู ไปกับน้ำครับกรองลงไปในหม้อครับเนี่ย ขั้นตอนต่อไปครับเมื่อเรากรอง เอาน้ำกับเนื้อปูออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำมันปูที่อยู่ในกระดองครับเนี่ย แกะออกมาลงใส่ในหม้อเลยครับเนี่ย ต่อไปเราก็มาเตรียม ผักเครื่องแกงของเราครับเนี่ย อันนี้ก็จะมีตะไคร้ หอมแดงครับแล้วก็พริกสด อันนี้เป็นบวบหวานครับแล้วก็ ผมใส่ฟักทองเลยครับเนี่ยมีมีฟักทองเหลือในตู้ครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวครับ แล้วก็ ผักกระแยงครับเนี่ยภาษาอีสานเรียกผักกระแยงครับ นี่ครับเราก็นำ เนื้อปู ที่เราตำละลาย กับน้ำครับกับมันปูนะครับมา ต้ม ไฟอ่อนๆครับเนี่ย ในระหว่างนี้เราก็สามารถปรุงรสรอได้เลยครับเนี่ยปรุงอ่อนๆรอครับ ผมก็จะใส่น้ำปลาร้าก่อนครับเนี่ย น้ำปลาร้า ใส่นิดหน่อยครับเนี่ย สักหนึ่งช้อนพอครับ ถ้ามันไม่นัวเราค่อย ใส่เพิ่มทีหลังได้ครับเนี่ย เดี๋ยวใส่เยอะมันเค็มมันจะ <laughs> มันจะแก้ไม่ได้ครับ ต่อไปก็ผงชูรสครับ นี่ใส่ ตามใจชอบเลยนะครับนะ นัวเยอะนัวน้อยแล้วแต่ครับเนี่ย ต่อไปก็เกลือเล็กน้อยครับ ปรุงแค่นี้ก่อนครับนะ เดี๋ยวเวลา เนื้อปูสุกนะน้ำแกงของเราสุกเราค่อย ปรุงอีกก็ได้ครับถ้ามันยังไม่อร่อยไม่ไม่ถูกใจนะครับ ใส่ตะไคร้ หอมแดงพริกลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่ บวบกับฟักทองครับนะลงไปเลยครับ ที่มันเป็นผักที่สุกยากนะครับใส่ลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้หม้อหม้ออ่อมของเราก็เริ่มเดือดแล้วครับเนี่ย จะเห็นมันปูแตกออกมาแล้วครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยครับเนี่ย อ่อมของเราก็สุกแล้วครับ ผักฟักทอง ผักเครื่องแกงเครื่องอ่อมก็สุกเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยผมแอบชิมแล้วครับ รู้สึกว่าจะ จืดไปนิดนึงครับเนี่ย ผมก็จะเติมน้ำปลานิดหน่อยเองครับ แค่นี้พอแล้วครับผม ต่อไปก็ใส่ผักเลยครับ ผักชีลาวครับเนี่ย ใส่ลงไปนะครับ หอมครับผักอันนี้ครับเนี่ย ต่อไปก็ ผักกระแยงครับเนี่ย ไม่รู้ว่าภาษา ภาษาไทยภาษาภาคกลางเขาเรียกผักอะไรครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผักกระแยง ทิ้งไว้สัก ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้แล้วครับเนี่ย นี่ครับหอมๆไปเลยครับเนี่ย สุดยอดครับเมนูอาหารอีสานเย็นนี้ครับ ก็ตักใส่ถ้วยขึ้นโต๊ะเสิร์ฟได้เลยครับเนี่ย อ่อมกระปูนาครับ อาหารมื้อเย็นวันนี้